โอ้โหกองมันนี่ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยเยอะมากเหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าผมไปขายจริงในประมาณ ไม่ถึงหมื่นก็เหลือน้อยแล้วครับนี่10 กว่าเหรียญอยู่นี่ครับประมาณ16-17 เหรียญครับเนี่ย สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทกองนี้นะครับ10 กว่าเหรียญนี่แหละครับที่ผมเอามาดูครับผมจะทำการล้างครับผมก็เลยไม่รีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูก่อนครับ มีอยู่เหรียญหนึ่งครับผมทำการล้างไปแล้วนะครับเนี่ยเหรียญนี้ผมเลยมาเปรียบเทียบกันดูว่า มันผิดแปลกแตกต่างกันตรงไหนดูสิครับง่ายๆเลยครับเนี่ย ดูอย่างนี้เลยครับเนี่ย เหรียญ ขวามือของผมฝั่งนี้นะครับ มันจะออกดำนิดๆออกดำปีมากเยอะลงไปก่อนเลยส่วนที่เหรียญที่ล้างเสร็จเรียบร้อยผมจะเก็บเข้าตลับเรียบร้อยแล้วเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญที่ใสวิ่งสวยงามมากครับดูสิครับดูท่านขอบเฟืองด้วยนะครับขอบเฟืองสลับเรียบนี่ครับ มันจะสวยใสเจ๋วแบบนี้นะครับท่าน นี่แหละครับน่าเก็บสะสมแล้ว เก็บไว้เลยครับแบบนี้เพราะว่า ถ้าเราไม่ให้มันถูกลมถูกฝุ่นถูกลมถูกฝุ่นถูกอะไรแล้วมันก็จะอยู่ในสภาพนี้ตลอดไปครับเนี่ยสภาพใสวิ่งอย่างนี้ตลอดไป นี่ครับสวยงามนะครับแบบนี้โอเคไหมครับสำหรับเหรียญนี้เอาแยกไว้ก่อนนะครับเนี่ยเอาออกไว้ข้างนอกเลยสำหรับเหรียญที่ยังไม่ทำการล้างนี่ครับเพียบครับเนี่ย ใช่จะทุกเหรียญครับมี เหรียญที่ผม กองไว้อยู่นี้นะครับติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากทั้งนั้นเลยครับเพราะว่า ผมเก็บมาก็กว่าจะได้10 กว่าเหรียญนี่เฉพาะที่เก็บนะครับไม่ได้ซื้อนะครับ อันที่ซื้อก็มีอยู่แต่ไม่ได้ออกมาโชว์ตรงนี้เลยนะครับ เพราะผมเก็บไว้เรียบร้อยแล้วที่ซื้อมานะครับซื้อมาจาก น้องๆเขาที่อยู่ในเฟซนั่นแหละครับเขาก็เป็นคนดีมาก คือโอนเงินมาให้ปุ๊บเขาก็ส่งมาของมาให้เลย ไม่เหมือนเจ้าก่อนที่ โกงผมไปนิ่มๆเลยครับผมก็ไม่เสียดายเงินหรอกครับเสียดายความรู้สึกนะครับ ถ้าถูกโกงไปเนาะ นี่นะครับแบบนี้ครับดูอย่างเหรียญนี้ครับปีพ.ศ.อะไรครับเนี่ย ปีพ.ศ. 2540ครับติดอยู่ที่อันดับที่10นะครับเนี่ย สำหรับเหรียญนี้นะครับเนี่ย แล้วเหรียญต่อมาคือเหรียญนี้ครับเนี่ยดูเหรียญนี้แล้วกันครับปีพ.ศ. 2544ครับเนี่ย ติดอยู่อันดับอยู่ที่อันดับที่7ครับท่าน เฮ้ยอันดับที่8ครับท่านนี่ครับผลิตที่2 ล้านกว่าๆเท่านั้นเองครับ2,600,000 เหรียญเท่านั้นเองครับสำหรับปีพ.ศ. 2544เหรียญนี้ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญ นี้อีกทีนึงนะครับท่านเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปเอา รถ โทษทีนะครับโทรมากวนผมอีกแล้ว ถึงเวลาก็เป็นอย่างนี้ทุกทีแล้วมาดูเหรียญนี้อีกนี่ครับเหรียญนี้ครับปีพศอะไรเอ่ยครับ ก็ปีพศ2540เช่นกันครับเนี่ยผมแยกออกมาแล้วนะครับนี่40นี่ครับแยกออกมาฝั่งนี้แล้วนะครับ แยกออกมาแล้วนะครับนี่แล้วก็อีกเหรียญนี้นะครับเอาเหรียญข้างล่างนี้เลยครับเหรียญนี้ครับปีพศ2500เท่าไหร่ดีครับเนี่ย ปีพศ2554ครับท่านเหรียญนี้ติดอยู่อันดับที่9ครับท่านผลิตที่3 ล้านเหรียญครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับปีพศ2554ครับเป็นพระเศียรใหญ่ครับเหรียญนี้ครับพระเศียรใหญ่ครับสวยนะครับเนี่ย น่าเก็บสะสมมากครับแต่ เราต้องดู ใกล้ๆนิดนึงครับเพราะว่าตัวหนังสืออาจจะ บางไปหน่อยครับไม่เหมือนพระเศียรเล็กครับ พระเศียรใหญ่เนี่ยตัวหนังสือจะบางไปหน่อยครับแล้วก็ วัดราชวรารามเนี่ยวัดอรุณราชวรารามนี่ก็รู้สึกจะบางไปนิดนึงไม่ค่อยนูนเท่าไหร่ครับ แล้วก็ดู บรมรูปของพระองค์ท่านก็ รู้สึกจะเรียบๆไปหน่อยครับไม่นูนเท่าไหร่ครับต้องให้มันนูนกว่านี้ครับเหมือนกับ พระเศียรเล็กนี่ครับนี่เหรียญนี้ครับพระเศียรเล็กนะครับเนี่ย เห็นชัดเจนไหมครับเนี่ย เหรียญนี้นะครับดูสิครับ ดูอย่างประเทศไทยนี่ครับเห็นชัดแจ๋วเลยครับฝั่งนี้ก็ รัชกาลที่9ครับพศ2549นี้ไม่ติดครับไม่รู้มันยังไงอ๋อ เป็น เนื้อเกินครับเนื้อเกินของพระองค์ท่านครับอยู่ที่พระเศียรพระองค์ท่านตรงนี้ครับ เหรียญนี้ไม่ได้ติดครับแต่ว่ามันเป็นเนื้อเกินขึ้นมานิดนึงครับนี่อยู่บนนี้ครับตรงนี้ครับที่ผมชี้อยู่นี่ครับ นี่แหละครับเหรียญนี้มีราคานะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ มันมีอยู่3เหรียญครับผมปล่อยไปแล้วเหรียญหนึ่งอีก2เหรียญเหรียญหนึ่งผมไม่เอาขึ้นมาครับเพราะผมดูแล้วแต่เหรียญนี้ผมเห็นไม่ชัด จะไม่ได้ดูพศมั่วเลยจับขึ้นมามั่วๆเลยครับเนี่ย สวยงามนะครับแบบนี้ ปีพศ2549ครับ แต่มีเนื้อเกินครับ ถ้าราคาตีไปจริงๆก็ประมาณสัก80 บาทถึง100ได้ครับเนี่ยเพราะมันเป็นเนื้อเกินครับตรงนี้ครับเป็นเนื้อเกิน นักสะสมก็ต้องการอยู่แล้วครับเนื้อเกินแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วดู2เหรียญนี้ครับเนี่ย พระเศียรใหญ่กับพระเศียรเล็กเหมือนกันครับ นี่ก็ปีพศ2554เช่นกันครับเอาออกไปครับ ส่วนปีเหรียญนี้ครับปีพศอะไรเอ่ยปีพศ2550แล้วมายังไงเนี่ย ปีพศ2550เนี่ย ผมพูดอยู่แบบว่า ติดอันดับ1ใน10แล้วทำไมปีพศ2550มายังไงครับเนี่ย สงสัยผมจะจับผิดแล้วมั้งเนี่ย แสดงว่าไม่ติดอยู่ใน10อันดับทั้ง2เหรียญแล้วครับอ๋อ รู้แล้วครับเป็นไส้เลื่อนครับเนี่ย เป็นเหรียญแบบไส้เลื่อนครับรู้แล้วครับเนี่ยเห็นชัดเจนเลยครับหลายเหรียญนี้นะครับ นี่ครับเป็นไส้เลื่อนครับนี่ครับตรงนี้ครับ ตั้งแต่พศลงมาครับเนี่ยฝั่งนี้มาหา10 บาทเนี่ยแล้วขึ้นไป10 บาทไทยเนี่ยครับ ส่วนฝั่งนี้ก็อยู่ที่บนพระเศียรพระองค์ท่านครับแล้วก็ด้านล่างนี่ครับ ไล่ขึ้นมานี่ครับรัชกาลที่9นี่ครับไล่ขึ้นมาพระเศียรพระองค์จนถึงพี่ภู เกือบรอบเลยครับเนี่ยเป็นเหรียญไส้เลี่ยนครับแบบนี้ครับ นี่ก็มีราคานะครับ ถ้าเราไปขายไม่ธรรมดานะครับเนี่ยนักสะสมเขาต้องการนะครับแบบนี้เพราะมันสวยงาม แล้วก็มันเป็นเหรียญที่ รู้สึกว่าจะหายากอยู่นิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะครับ มาดูอีกเหรียญ สองเหรียญนี้ครับ พระเศียรเล็กทั้งคู่ไหม โอเคครับพระเศียรเล็กทั้งคู่ครับนี่ครับ ดูว่าสวยงามแตกต่างกันขนาดไหนสวยงามนะครับเนี่ย ปีพศเลยครับเหรียญแรกนี่ครับเหรียญแรกนี่ครับปีพศ2534ครับเนี่ย ส่วนปีนี้นะครับก็534ครับท่านดูสิครับเนี่ย ปีพศเดียวกัน2เหรียญนะครับ นี่แหละครับ534นี้ติดอันดับที่5ครับท่าน ผลิตที่1,380,650เหรียญครับ นี่ครับสำหรับเหรียญนี้นะครับปีพศ2534ถ้าไปขายเป็นคู่แบบนี้ถ้ามี3 ถึง 4เหรียญแบบนี้ท่านรับรองเลยว่าเป็นพันครับเป็นพันแน่นอนไม่ต้องกลัวหรอกนะครับ สำหรับ ปีพศนี้นะครับเพราะอันอยู่ที่อันดับที่5นี่ใช่ว่ามันจะหาได้ง่ายๆนะครับทุกวันนี้แค่ล้านกว่าเหรียญเศษเท่านั้นเอง ล้านกว่าเศษเท่านั้นเองมันก็เลยเริ่มที่จะหายากขึ้นทุกวันนะครับนับจากนี้ไปท่านคิดว่าท่านจะหาเจอหรือครับ เรามาดูอีกครับมันมีอยู่เหรียญหนึ่งนะ เท่าที่ผมหาดูอยู่นี่ครับปี46อันนี้ก็ไม่ติดครับแต่ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยเพราะว่า มันมีอยู่จุดหนึ่งครับที่เป็น นี่ครับสองขอบครับ นี่ครับ นี่ครับฝั่งนี้ครับ ดูครับ ตรงที่พอ2546นี่ครับแล้วก็ไล่ลงมาถึง เลข10นี่ครับแล้วอ้อมมาทางนี้ครับเป็นสองขอบหมดเลยครับนี่ก็น่าสนใจนะครับแบบนี้ครับเพราะ อนาคตข้างหน้านี่ราคาจาก UNC ก็ให้ประมาณ80 ถึง 100นี่ถ้าอนาคตข้างหน้าเนี่ย เป็นเหรียญ ที่ผ่านการใช้มาแบบนี้เนี่ยถึง100แน่นอนครับไม่นานแน่นอนครับผมเพราะว่าอีกไม่นานกองกษาปณ์ก็จะยกเลิกการใช้ เหรียญร.9แล้วนะครับมาดูเหรียญนี้ครับนี่ครับเหรียญอันนี้เหรียญพระเศียรใหญ่ครับปีพศ2554เช่นกันครับ มันมีอยู่กี่เหรียญนี่ปีพศ2554ทำไมเยอะจัง จับมาทีไรเจอทุกทีเลย ดูครับไม่รู้ผมวางไว้ในหมดแล้ว โอ้นี่เหรียญหนึ่งครับพระเศียรใหญ่3เหรียญ4เหรียญครับเนี่ย เฉพาะ4เหรียญนี้ก็จะปี54หมดไม่ธรรมดานะครับนี่ราคา ถ้ารวมกันนะครับ แต่ผมจะให้ดูครับ ใช่ไหม ปี54ครับ นี่ปี54ครับ นี่ก็ปี54ครับ4เหรียญนะครับเนี่ย ดูเหรียญแรกนี่ครับ ดูดีๆนะครับ นี่ครับปี54หมดทั้ง4เหรียญเลยครับเนี่ย นี่ครับนี่54หมดเลยนะครับ ปี54หมดทั้ง4เหรียญเลยนะครับนี่ สวยงามนะครับแล้วท่านคิดว่า4เหรียญนี้ไม่ต้องตีหรอกครับตีราคา50 บาทผมก็ได้เงิน200แล้ว แล้วก็รวมหมดทุกเหรียญที่ราคา100บท ไม่ถึงหมื่น ประมาณ 2-3 พันผมได้ชัวร์แต่ถึงหมื่นนี้อาจจะมีอยู่ประมาณ หาดูยังไม่หมดครับมันเหลืออยู่ที่ไหนมั่งเนี่ยปีหนึ่งผมหาไม่เจอเลย นี่ครับที่4เห็นแล้ว42ครับเนี่ยปี42ครับอยู่ที่อันดับที่3ครับท่าน อันดับที่3ครับผลิตที่1,030,000 เหรียญเท่านั้นครับสำหรับปี42นี้ครับหายากมากนะครับช่วงนี้ แต่เสียอยู่อย่างเดียวครับเหรียญนี้ ที่ผมยังเก็บไว้อยู่เพราะว่า มันเป็นปีผลิตที่หายากครับแต่ว่าปัญหาอยู่ที่ตรงนี้ครับ เหมือนกับรอยถูกเขาขูด เอาใบเลื่อยหรืออะไรไปขูดนี่แหละครับเป็นอย่างนี้แหละครับเป็นรอยบุ๋มเลยครับน่าเกลียดมากครับ สำหรับ3เหรียญนี้นะครับ3เหรียญสุดท้ายนะครับ ปีอะไรครับเนี่ยปี2500อ๋ออันนี้หาดูเมื่อกี้ครับ34ตามเคยครับเหรียญนี้ ได้4-5เหรียญครับ34ครับนี่ก็34ครับโอ้โหเยอะมากครับ42 44เรามาดู4เหรียญนี่ก็54ครับท่าน แล้วท่านคิดว่ารวมกันหมดเนี่ย ถ้าผมคิดเป็นเงินจริงๆ 5,000 ถึง 6,000ผมคิดว่าไม่พลาดแน่นอนครับขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านถ้ามีแบบนี้นะครับเจ็บนะครับ เตรียมไว้รวยในวันข้างหน้าเลยนะครับ